พ่อแม่มือใหม่ ผู้ดูแลเด็กรุ่นใหม่มาฟังกันนะคะว่าทำไมต้องอ่านหนังสือ หนังสือ มันเหมือนอาหารที่ดีอะค่ะ แล้วก็มันต้องมีวิธีปรุงวิธีนำเสนอเหมือนทำเมนูให้ให้น่ากินนะคะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าอาหารที่ดีต่อสุขภาพกายเนี่ยเราพยายามนึกตามเนาะ บางอย่างมันก็มันก็ทำยากกินยากก็เลยไปกินอาหารฟาสต์ฟู้ดจังก์ฟู้ดกันซะส่วนใหญ่จริงไหมคะ ฉะนั้นจังก์ฟู้ดหรือฟาสต์ฟู้ดที่เป็นอาหารขยะปัจจุบันในโลกโซเชียลเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะนะคะ เราอาจจะเข้าไปดูเพื่อความบันเทิงนะคะ แต่บันเทิงมากไปก็เหมือนกินอาหารที่มันไม่ดีต่อสุขภาพ จิตสุขภาพสมองของเรา ฉะนั้นอาจารย์มณีพยายามจะทำให้อาหารที่ดีต่อสุขภาพสมองของเราเนี่ยมันเป็นอาหารที่ น่ากินดูดีทำง่ายแล้วก็กินได้สะดวกนะคะ ด้วยการทำเป็นคลิปสั้น แล้วก็ทำพอดแคสต์สั้นทำเป็นบล็อกสั้นออกมาให้ฝึกกินกัน พอฝึกกินเข้าไปก็จะเริ่มติด ก็จะเริ่มติดใจ ติดใจ แล้วก็จะเริ่มกินบ่อยๆขึ้น อันนี้คือความคาดหวังของของผู้ให้นะคะ อาจารย์มานีในฐานะเป็นพ่อแม่มาก่อน แล้วก็เป็นครูหรือเป็นเพื่อนที่ต้องการแชร์สิ่งดีๆให้กันเนี่ยค่ะ อาจารย์ก็อยากจะนำเสนอตรงนี้ว่าเราต้องกินค่ะ เหมือนเราต้องทำ มันไม่ไม่ไม่มีข้อจำกัด ไม่มีข้อแม้ว่าขอเลื่อนก่อนได้ไหมนะคะ ดังที่เราเคยคุยกันแล้วเมื่อหลายๆคลิปก่อน ทีนี้มีอยู่ทั้งหมดวันนี้นำเสนอ เก้า เล่มนะคะ เล่มที่ เป็นหนังสือที่มีผลต่อชีวิต อาจารย์มณีมีหนังสือ เยอะมากอยู่ในตู้ที่ห้องรับแขกที่บ้านนะคะ แล้วก็บริจาคไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ ในในช่วงเวลาที่เติบโตขึ้นมาเนี่ยค่ะ เพราะว่ารุ่น Gen X เนี่ยเป็นรุ่นที่ชอบเรียนหนังสือชอบอ่านหนังสือ แล้วก็กลายเป็นนักสะสม อาจารย์มานีเพิ่งมาตื่นตัวในช่วงช่วงหลังประมาณ สิบ สิบ ปีให้หลังเนี่ยค่ะว่าเริ่มที่จะ ไม่สะสมหนังสือเมื่ออ่านแล้วก็ส่งต่อเมื่ออ่านแล้วก็ส่งต่อก็เลยมีการบริจาคไปแต่บางเล่มขอขออาศัยเป็นคนรุ่นเก่านิดนึงคือยังติดใจอะไรก็ยังเก็บอยู่นะคะเป็นหนังสือเป็นเล่มๆเลยนะคะวันนี้มีหนังสือที่เป็นเล่ม ตัวตนอยู่ทั้งหมดห้าเล่มนะคะเผยให้เห็นก่อนเล่มที่หนึ่งเนี่ยอ่านตั้งแต่ยังไม่มีลูกยังไม่มีครอบครัวนะคะเป็นหนังสือที่เขียนโดยแม่ส้มสมพรพึ่งอุดมนะคะชื่อหนังสือว่า เรียนรู้กับลูกรักด้วยวิธีโฮมสคูลนะคะเล่มนี้นะคะตั้งแต่ประมาณสพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ประมาณนั้นนะคะอันนี้คือเล่มที่ อ่านแล้วเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความคิดระดับหนึ่งขอบคุณแม่ส้มนะคะ ทีนี้ถัดมาชีวิตคนเนี่ยจะเปลี่ยนทุกๆช่วงห้าปีพอเรามีลูกแล้วเราไม่ได้คิดว่าจะทำตามหนังสือเล่มนั้นหรอกอ่านเก็บเข้าไว้นะคะช่วงถัดมาก็จะอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนนะคะเพราะว่าเราก็อยากให้ลูกเรียนรู้สนุกมีความสุขนะคะก็จะเป็นหนังสือโดยพี่หนูดีนะคะ อ่าเอาเล่มนี้แล้วกัน พี่หนูดีเขียนหลายเล่ม เล่มนี้ชื่อว่าอัจฉริยะสร้างสุขนะคะ อัจฉริยะคือพี่หนูดีนี่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของสมอง ฉะนั้นอธิบายได้ง่ายเข้าใจง่ายนะคะว่าสมองคนเรามีผลต่อการเรียนรู้ยังไง แล้วทำไมต้อง balance ระหว่างสมองการคิดแบบตรรกะกับความสุขของชีวิตด้วยนะคะ พี่หนูดีก็ทำให้การเรียนการสร้างครอบครัวของครอบครัวสบายใจเลยของอาจารย์มณีมีความสุขและความสนุก เพราะว่าอย่างตัวเนี้ยอัจฉริยะสร้างสุข อัจฉริยะเรียนสนุกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีหนังสือแปลที่พี่หนูดีทำไว้ด้วยก็คือ เปิดห้องเรียนวิชาความสุขเหล่านี้เป็นต้นนะคะ อันนั้นก็คือช่วง ห้า ปีถัดมาที่เราเริ่มอ่านแล้วก็ศึกษาในเรื่องพวกนี้ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องราวของหนังสือที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตมากขึ้นอ่ะพอมีลูกละเรียนสนุกละกลับมาช่วงหนึ่งไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนะคะเราก็กลับมาที่บ้านเราก็ชอบหนังสือและแนวคิดของพี่อีกคนหนึ่งนะคะ นี่นี่เลยค่ะ พี่โจรของเรานะคะ โจรจันไดยังไม่ได้เจอพี่โจรตัวจริงนะคะ แต่มีความรู้สึกสนิทสนมกันอยู่ในใจนะคะ พี่โจรเขียนหนังสือที่ชื่อว่ากลับบ้านนะคะ กลับบ้านแล้วมาทำอะไร พี่โจรกลับมาอยู่กับดินนะคะ เราใช้ชีวิตต่างประเทศค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็กลับมาบ้าน แล้วก็มาอยู่กับดิน แล้วก็มาสร้างครอบครัวสบายใจเลย มันก็มีที่มาที่ไปเห็นไหมคะถัดมาพอเราเรียนสนุกและเรากลับบ้านมาอยู่กับดินแล้วก็จะมีอีกเล่มหนึ่ง ซึ่งมันเป็นการต่อยอดการเรียนรู้เพื่อว่าอะอยู่กับดินแล้วจะกินอยู่ยังไงนะคะ ก็ต้องท่านนี้เลย จะเรียกท่านว่าพี่ก็กระไรอยู่ขอเรียกท่านมีชัยวีระไวทยะแล้วกันนะคะ ท่านไม่ได้เขียนเองแต่ว่าเป็นเรื่องราวชีวิตของท่านที่มีคนเรียบเรียงไว้ให้อย่างดีเลยนะคะ หนังสือที่ชื่อว่าไผ่นอกกอนะคะ ท่านทำโรงเรียนเชิงบูรณาการที่ยอดเยี่ยมเลยนะคะ อยากให้หลายๆคนอ่าน ฉะนั้นจะสรุปสั้นๆก่อนนะคะว่าเอ๊ะได้ห้าได้สี่เล่มยังอ่ะอีกอีกเล่มที่หนึ่งนะอีกอีกเล่มถัดไปแล้วกันนะคะ จะปิดท้ายด้วยเล่มนี้แล้วกัน แล้วก็ล่าสุดเลยล่าสุดเลยจริงๆ เล่มนี้มาอ่านตอนหลัง เพราะว่าเพิ่งออกหนังสือเล่มนี้เพิ่งออกมาเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ หรือสองปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดนะคะ ท่านคุณหมอประเสริฐนะคะ ซึ่งทำหนังสือที่โดนใจเรามากเลยเหมือนรู้ใจกันนะคะท่านท่านใช้ชื่อหนังสือว่าโรงเรียนพ่อแม่นะคะ เราช่วงนั้นไม่ได้รู้จักท่านเลยก็มัวแต่อ่านมัวแต่ทำอย่างอื่นนะคะ ก็มารู้จักหนังสือเล่มนี้เมื่อไม่นานมานี้ แต่ก็อยากเป็นหนังสือที่แปะไว้ให้กับผู้เลี้ยงดูเด็กรุ่นใหม่ทุกคนค่ะอ่าโอเค ต่อมานะคะ ห้าเล่มนี้คือมีผลในชุกทุกช่วง ห้า ปีของชีวิตอาจารย์มานี เอาเล่มนี้โผล่มาได้ยังไงนะคะ ก็ต้องบอกว่าทำไมถึงอยากให้อ่านหนังสือ หนังสือแต่ละช่วงเราไม่ได้คิดหรอกค่ะว่ามันจะมีผลต่อชีวิตเรายังไง แต่ว่ามันกลายเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ มันกลายเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังในความคิดของเรานะคะ มันค่อยๆเจริญเติบโตขึ้น มันมีพัฒนาการของมันไป แล้วมันก็ออกรากออกดอกออกผลกลายเป็นขึ้นมา อาจารย์มานีก็ไม่ได้ยึดติดหลักการใดหลักการหนึ่ง ใช้วิธีบูรณาการ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังในหลายคลิปนะคะว่าทุกครอบครัวเป็นแชมป์ในแบบของตัวเอง คือทุกคนทุกครอบครัวมีข้อแตกต่าง ฉะนั้นคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะเลือกครอบครัวเราให้เป็นความโดดเด่นลักษณะที่เป็นแชมเปี้ยนได้ยังไงนะคะ หนังสือของอาจารย์มานีก็คือชื่อหนังสือแชมป์ แชมป์ย่อมาจาก Creative Happy and Mindful Parenting แปลเป็นภาษาไทยคือครอบครัวสร้างสรรค์สุขอย่างมีสติ ฉะนั้นครอบครัวสร้างสรรค์สุขอย่างมีสติ มันก็เป็นของแต่ละครอบครัวไป อาจารย์มานีอยากให้ทุกครอบครัวเป็นแชมป์ในแบบของตัวเอง ฉะนั้นการสั่งสมความรู้จากนักคิดนักเขียนหลายๆคนด้วยการอ่านหนังสือและก็ทำตามลองผิดบ้างลองถูกบ้างนะคะ ก็กลายมาเป็นหนังสือเล่มนี้ นั้นก็อยากให้พ่อแม่มือใหม่ ผู้ปกครองดูแลเด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้มารู้จักหนังสือที่เมื่ออ่านแล้ว มันจะเป็นการฝังเมล็ดความคิด ฝังเมล็ดความรู้สึกที่ดีๆ เพื่อเราจะสร้างอะไรทิ้งไว้ให้กับคนเบื้องหลังนะคะ วันนี้ขอแนะนำหนังสือที่มีคุณค่าทางใจเหล่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ